นี่เป็น วิว top view ครับจาก คิโระ สกีรีสอร์ทนะฮะ ก็วิวสวยใช้ได้ ก็แนะนำนะครับ เป็นการท่องเที่ยวที่โอเค ออกกำลังกายในตัว ใช้พลังงานเยอะมาก แต่ไม่เหนื่อย เพราะอากาศมันเย็นตลอด ราคาก็ รับได้ แล้วแต่ว่าใครจะเลือกไปไหน เล่นไม่ยากครับ แล้วก็ค่อยเล่นไป ถ้าใครอยากไวก็แนะนำให้ซื้อคอร์สครับ ผมนี่ก็ งมเองครับ เดินตามหลังเขาครับ เดินตามหลังอาจารย์นะ แล้วก็แอบเรียน ก็เลย โชคดีไวไปหน่อย แต่ต้องใช้ การมาประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ กว่าจะเล่นได้ขนาดนี้